ลิเวอร์พูลพร้อมทุบสถิติซื้อขายอีกครั้ง เพื่อคว้าอเล็กซานเดอร์ อีซัก มูลค่า หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปอนด์ สิบหก กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า โดยแจ็ค เลสบี้ ความสนใจของลิเวอร์พูลต่ออเล็กซานเดอร์ อีซัก ดาวยิงของนิวคาสเซิลนั้น จริงจังและถึงขั้นพร้อมทุบสถิติการซื้อนักเตะอังกฤษอีกครั้ง ด้วยค่าตัวประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปอนด์ โดมินิก คิงแห่งเดอะเมลรายงานว่าลิเวอร์พูลพร้อมจะทำลายสถิติสโมสรเป็นครั้งที่ สอง ในซัมเมอร์นี้ เพื่อดึงตัวกองหน้าวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้มาร่วมทีม หลังจากเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา มีรายงานหลายแหล่งเปิดเผยว่า มีการเริ่มต้นพูดคุยแบบสโมสรต่อสโมสรแล้วเพื่อดีลนี้ มาร์ติน ฮาร์ดี้จาก The Times ยืนยันว่านิวคาสเซิลกำลังเตรียมตัวรับข้อเสนออย่างเป็นทางการ มูลค่าประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปอนด์ ขณะที่แซมมี่ ม็อกเบลจาก บี บี ซี Sport ระบุว่า หากข้อเสนอถึงระดับดังกล่าว มีแนวโน้มสูงที่ดีลจะประสบความสำเร็จ สัญญาณจากฝั่งอีซักและการเคลื่อนไหวของนิวคาสเซิล ก่อนหน้านี้มีการพบกันระหว่างเอเย่นต์ของอีซักกับเอ็ดดี้ฮาวซึ่งทางสโมสรต้องการขยายสัญญาใหม่ จากเดิมที่รับอยู่ หนึ่งแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ แต่ทางฝั่งนักเตะได้ปฏิเสธการพูดคุยต่อเรื่องสัญญาตั้งแต่ฤดูกาลก่อน แม้นิวคาสเซิลจะออกสื่อว่าไม่ขายอีซัก แต่แหล่งข่าวระบุว่าลิเวอร์พูลจะไม่เริ่มเดินหน้าดีลนี้เลย หากไม่ได้รับสัญญาณบางอย่างจากฝั่งนักเตะก่อน อีกจุดที่น่าสังเกตคือการที่นิวคาสเซิลยื่นข้อเสนอให้กับฮูโกเอกิเต้กองหน้าจากไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตซึ่งมีสไตล์ใกล้เคียงกับอีซักมาก นั่นอาจแปลว่าพวกเขาเริ่มวางแผนรับมือกับการเสียศูนย์หน้าตัวหลัก ลิเวอร์พูลเองก็มีความสนใจในเอกิเต้อยู่เช่นกัน หากดีลอีซักไม่เกิดขึ้น พร้อมลุยตลาดครั้งใหญ่ อีซักกลายเป็นเป้าหมายระดับท็อปของลิเวอร์พูลในซัมเมอร์นี้ ต่อจากการเซ็นสัญญากับฟลอเรียนเวิร์ตส์ เจเรมี่ ฟริมปอง และมิโลช เคอร์เคส โดยดีลของเวิร์ตส์มูลค่า หนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์ถือเป็นสถิติใหม่ของสโมสรและของอังกฤษ แต่สถิตินั้นอาจอยู่ได้ไม่นาน หากดีลอีซักสำเร็จจริง การเซ็นอีซักจะยกระดับแนวรุกของลิเวอร์พูลเข้าสู่ยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยพลัง ความเร็ว และความหวังในการคว้าแชมป์อีกครั้ง